สวัสดีค่ะจีนะคะเพจเทคนิคขายดี by Khajee Princess of Sale นะคะวันนี้นะคะจีจะมาแชร์เทคนิคนะคะที่แบบเทพมากเลยนะคะก็คือว่าเทคนิคการขายอย่างไรให้คนอยากซื้อกับเราเองนะคะซึ่งจีว่าคนที่จะออกมาพูดอย่างเงี้ยมีน้อยมากนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการขายของเนี่ยมันจะต้องเหมือนลักษณะว่าเราจะต้องไปตื้อเขาจะต้องไปสร้างความอยากหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าเทคนิคที่จีจะมาให้3ข้อต่อไปนี้นะคะก็คือว่าทำอย่างไรให้ลูกค้าเขาอยากซื้อกับเราเองนะคะไปเริ่มกันที่ข้อแรกเลยก่อนนะคะข้อที่1นะคะอันเนี้ยสามารถใช้ได้กับทั้งออฟไลน์และออนไลน์เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้คนมาทำในเรื่องของออนไลน์เยอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจีก็จะ prefer ไปทางออนไลน์แล้วกันนะคะข้อแรกนะคะก็คือว่าคุณห้ามขายตรงๆนะคะถ้าสมมุติว่าคุณเป็นแบรนด์ใหม่หรือว่าเพิ่งจะขายของเปิดตัวเป็นครั้งแรกเนี่ยคุณแนะนำว่าคุณอย่าเพิ่งขายโพสต์ขายทันทีนะคะให้คุณให้ความรู้ก่อนนะคะอันนี้จะสอดคล้องกับคลิปที่แล้วนะคะที่จีบอกไปว่าการขายของเนี่ยเราจะต้องเหมือนกับว่า ให้ความรู้คนเยอะๆนะคะเป็น expert นะคะอย่างสมมติถ้าคุณขายครีมเนี่ยคุณก็เป็น beauty expert นะคะ เรื่องความงามเรื่องผิวพรรณผิวหน้าผิวกายอย่างนี้นะคะหรือถ้าเกิดคุณขายยาลดความอ้วนเนี่ยคุณก็เป็น expert ด้าน body expert การดูแลสุขภาพทำยังไงให้ไม่อ้วน food เขาเรียก nutrition expert คือเรื่องโภชนาการอาหารในการลดความอ้วนได้อะไรแบบนี้นะคะข้อแรกก็คือว่าคุณนะห้ามขายตรงๆนะคะคือให้ความรู้เขาไปก่อนให้ไปเยอะๆช่วงแรกคุณต้องอดทนหน่อยนะคะอย่าเพิ่งบูมบามไปขายนะคะเพราะว่าเพจที่ทำสำเร็จนะคะเขาใช้เวลาให้ความรู้ให้ข้อมูลเนี่ยนะคะประมาณ2เดือน นะคะเพจที่ work และโตอย่างยั่งยืนนะคะจีพูดให้เลยนะคะจีมีรุ่นพี่มากมายรวมถึงตัวจีเองด้วยนะคะที่ทำเพจนะคะจียกตัวอย่างเช่นปุ๋ยนะคะ ขายน้ำหมักชีวภาพนะคะชื่อของคือของพี่เบียร์มีเฮนะคะพี่เบียร์เนี่ยให้ความรู้นะคะทุกคนจะรู้ว่าปุ๋ยเนี่ยไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ขายกับทุกคนได้เราต้องขายเกษตรกรใช่ไหมคะแล้วเหมือนกับว่าเรามาขายออนไลน์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเรียกอะไร มันเป็นอะไรที่ขายยากเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เฉพาะกลุ่มมากๆนะคะเริ่มแรกเนี่ยพี่เขาก็เริ่มโดยการให้ความรู้เนี่ยไปเลยนะคะ3เดือนแน่นอนว่าไม่มียอดขายนะคะต้องให้คนไปเรื่อยๆนะคะจนคุณน่ะคนจะเริ่มอ่านติดตามคุณตั้งแต่1คน2คน10คนกว่าจะขึ้นร้อยกว่าจะขึ้นพันเนี่ยคุณต้องค่อยๆสะสมฐานลูกค้าอย่างเงี้ยไปก่อนนะคะคุณ วิธีนี้จีจะไม่ให้คุณใจร้อนผลีผลาม แต่มันจะดีกับคุณในระยะยาวนะคะ แล้วคุณจะสร้างฐานลูกค้าได้อย่างยั่งยืน และจีจะพูดเลยว่าในโลกออนไลน์ตอนนี้นะคะ การสร้างฐานลูกค้ายอด follower ยอดไลค์ยอดคนติดตามเนี่ยมันคือ asset ที่แบบทรงคุณค่ามากมันมหาศาล คือมันจะทำให้คุณต่อยอดให้คุณไม่สิ้นสุด ถ้าคุณมีฐานลูกค้านะคะ วันหนึ่งคุณไปขายอะไรเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะซื้อคุณ มันเหมือนกับว่าการที่คุณสร้างฐานแฟนคลับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ให้คุณอดทนนะคะ อันนี้คือข้อแรกนะคะ ข้อที่2นะคะ ขายอย่างไรให้คนอยากซื้อกับเราเองนะ ข้อที่2ก็คือว่าสร้างความอยากให้กับลูกค้า พอคุณเริ่มให้ความรู้คนไปเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็ต้องสร้างความอยากโดยการ ให้ story นะคะ ให้ story กับตัวสินค้าของคุณนะคะ อย่างเช่นอ่ะจะยกตัวอย่างที่เอาที่แบบเยอะๆ เห็นเยอะๆที่สุดนะคะ คือขายครีมนะคะ คนปรึกษาจีเยอะมากนะคะใน inbox นะคะ แล้วก็ในเพจเนี่ยเขาขายครีมกันเยอะ แล้วครีมเนี่ยมีประเทศไทยเนี่ยมีประมาณ10,000แบรนด์ ทำยังไงที่จะแบบขายได้นะคะ ก็คือว่าคุณจะต้องให้ story กับสินค้าของคุณ อย่างเช่นว่าพริตตี้เนี้ยไอ้ครีมเนี้ยพริตตี้ใช้นะคะ หรือว่าช่างแต่งหน้าในกองถ่ายก็ชอบใช้ในการปรับสภาพผิวหน้า หรือสร้าง story ว่ายังไงอะว่าแบบ อย่างจีอะค่ะจีเป็นดีเทลยานะคะ product ของจีเนี่ย story ก็คือว่าดีเทลยาใช้นะคะ พยาบาลในโรงพยาบาลชั้นนำใช้ หรือว่าเภสัชกรใช้ เพราะว่าของจีเนี่ย ได้รับการ certify เนี่ยเขาเรียกอะไรอะทำผลิตโดยโรงงานนะคะ ที่มีเจ้าของเนี่ยเป็นเภสัชกรอยู่ที่จุฬานะคะ เพราะฉะนั้น เราเหมือนกับว่า Product เชื่อถือได้ หรือให้ story ว่า Product ของคุณเนี่ยสมมุติว่าผลิตจากเมือกหอยทากนะคะ เป็นเมือกหอยทากอะไรนะคะ อาจจะเมือกหอยทากที่เกิดจาก ผลิตจากหอยทากสายพันธุ์เกาหลีเหนือเท่านั้น อย่างเงี้ยวิธีการจะไปสกัดต้อง ขออนุญาตจากผู้นำท่านคิมจองอึนหรืออะไรสมมุติบาบานะคะ คือสร้าง story ว่า Product ที่ดีเนี่ยเขาเรียกอะไร snail นะคะ เมือกหอยทากที่ดีเนี่ยจะต้องมาจากสายพันธุ์นี้เท่านั้น ซึ่งสายพันธุ์นี้มันอยู่ใน Product นี้เท่านั้น ซึ่งProduct เนี้ย ตอบโจทย์ก็คืออยู่ตรงหน้าคุณแล้วก็คือ Product ของคุณ อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะ คือสร้าง story สร้าง story ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรสร้างการจดจำให้คนลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยสินค้าของคุณไม่ได้มาเล่นๆนะ มันมี story นะ พอมันมี story เนี่ย มันจะเกิด value added นะคะ คือมันจะทำให้ Product ของคุณเนี่ยมันดูมีคุณค่า ดูไม่ธรรมดา ดูเป็นครีมที่ธรรมดาและไม่ธรรมดา เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรธรรมดานะคะ มันอยู่ที่วิธีการ present ของดีๆในโลกนี้นะคะ มีมากมายที่มันดีมากนะคะ แล้วหลายๆคนเนี่ยตกม้าตายขายของไม่ได้ เพราะว่าคุณไม่รู้วิธีการที่จะนำเสนอให้สินค้าของคุณน่ะให้คนอื่นเขารู้ว่าของคุณน่ะดียังไงนะคะ หลายคนจีเจอผู้ใหญ่หลายคนมากๆเลยนะคะ ที่เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆ แล้วท่านก็บอกว่า เนี่ยเฮียไม่ต้องโฆษณาหรอกของดีอ่ะมันขายได้ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว จีบอกเลยนะคะเฮียผิดมากค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม คนที่ ของเขาไม่ดีเท่าเฮีย แต่เขาขายของเก่งเขา present เก่ง เขามีวิธีการที่จะบอกได้ว่าของเขาดียังไง แล้วตอบโจทย์ลูกค้าได้ยังไง พอเขามีวิธีการนำเสนอที่ดีกว่าเฮีย เขาก็ขายของได้ดีกว่าเฮีย เนี่ยนะคะ ข้อ 2 การสร้าง story สำคัญมากนะคะ ไปกันที่ข้อ 3 เลยนะคะ ก็คือว่าข้อ 3 ที่จีกล่าวไปแล้วนะคะ สร้างความอยากให้ลูกค้าโดยเหมือนกับการ value added เข้าไปนะคะ อย่างเช่นว่าอย่างคุณอาจจะเคยเห็นรถ Mercedes-Benz นะคะ รถ Benz เนี่ย เป็นรถที่จริงๆถามว่ามันก็ขับได้ 4 ล้อเหมือนกัน นั่งได้เหมือนกัน เหมือน Camry เหมือน Toyota เหมือน Vios เหมือน Accord ถูกไหมคะ แต่ทำไมทุกคนต้องอยากซื้อ Benz ทุกคนต้องอยากขับ Benz เพราะว่า Benz เนี่ยเขาใส่ value added มากกว่ารถธรรมดา ถ้าคุณจะขับรถ Benz ไม่ใช่แค่รถ แต่ Benz ให้ความรู้สึกหรูหรา คนขับ Benz คือคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว คุณไม่ได้แค่ขับรถ คุณขับความสำเร็จ เนี่ย แบบเนี้ยนึกภาพออกใช่ไหมคะ หรือ อย่าง Volvo Volvo เนี่ยไม่ได้ขายแค่รถนะคะ Volvo แพงมาก Volvo เขาขายเลยว่าสโลแกนคือทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Volvo ไม่ได้ขายรถที่ขับแล้วนั่งได้4ล้อ Volvo ขายความปลอดภัย อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น Product ของคุณเนี่ยมี value added ยังไงนะคะ อย่างเช่นครีมอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะให้ value ไปว่าครีมของคุณเนี่ย คุณภาพระดับ counter brand นะ เพราะฉะนั้นสมมติครีมของคุณเท่าไหร่ 890 บาท เทียบเท่าครีม counter brand ขนาดราคา 1,600 แต่ว่าคุณภาพครับอยู่ในขวดนี้เพิ่ม value เข้าไป หรือ ผิวหน้าจะดี ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของคุณเนี่ย ผิวหน้าจะดีมาก คุณไม่ต้องไปเลเซอร์ที่คลินิกเลย ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะๆ สามารถยกเลเซอร์คลินิกมาทำเองได้ที่บ้าน เพียงคุณใช้ขวดนี้ อะไรแบบนี้นะคะ เป็นต้นเป็นการ value added เข้าไปว่าสินค้าของคุณน่ะ มันตอบโจทย์เขายังไง มัน value added มาก คุณเขาจะไม่ได้แค่ครีมนะ เขาจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดที่จะบำรุงผิวหน้าเขาบาบาบา whatever ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็น 3 เทคนิคนะที่ว่า ขายอย่างไรนะ ให้คนอยากซื้อกับเราเองนะคะ ให้คุณลองเอาทิปนี้นะคะ ไปลองเขียนนะคะ ลองพูด ลองขายในเพจของคุณนะคะ ตรงนี้ทำได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์เลยนะ เป็นวิธีในการสร้างตัวตนให้คุณเขาเรียกอะไรมีแบรนด์สามารถเกิดได้ในโลกออนไลน์นะคะ แล้วก็ถ้าคุณ สร้างฐานลูกค้าได้มาก คนเชื่อใจคุณมากได้เท่าไหร่เนี่ย คุณกำลังที่จะเหมือนเติบโตนะคะ แล้วก็สร้างยอดขายได้อย่างยั่งยืนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีข้อสงสัยอะไรอยากจะถามจีก็ inbox มาได้นะคะสำหรับวันนี้จีก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ